แน่นอนว่าคุณอาจได้ยินได้ฟังเรื่องราวการเดินทางข้ามเวลามามากมาย แต่เรื่องราวของชายคนนี้ ถือว่ามีหลักฐานเป็นตัวเป็นตนที่ชัดเจนกว่าเรื่องอื่นๆ เพราะเขาได้กลับมาเล่าเรื่องราวทุกสิ่งที่พบเจอในอนาคตให้กับทุกคนฟังได้มากมายจนน่าเหลือเชื่อ อันบิเล็ก คือชายที่อ้างว่าเขามีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตถึง2ครั้ง ครั้งแรกในปีค.ศ. 2137 เป็นเวลา 6 สัปดาห์ และครั้งที่ 2 ในปีค.ศ. 2749 เป็นเวลานานถึง 2 ปี แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลายๆคนได้ฟังเรื่องราวจากปากของอันที่บอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไปแล้ว หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะเรื่องราวการจัดระเบียบโลกใหม่ หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ทั่วโลก ในบรรดาหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ อันได้พูดถึงโครงการ Montauk Project ซึ่งเป็นโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐที่ดำเนินการอยู่ในแคมป์ฮีโร่หรือสถานีกองทัพอากาศมอนท็อกในลองไอซ์แลนด์ ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ บรรดานักวิจัยได้ร่วมกันพัฒนาเทคนิคการทำสงครามจิตวิทยา และการวิจัยที่แปลกประหลาด โดยหนึ่งในนั้นก็คือการเดินทางข้ามเวลา ต้นกำเนิดของโครงการมอนท็อกต้องย้อนกลับไปในปี 1943 ซึ่งในสมัยนั้น ทางรัฐบาลสหรัฐได้ทำการทดลองทำให้เรือพิฆาต USS Eldridge หายตัวไปเพื่อหลบการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายศัตรู ซึ่งการทดลองนั้นถูกเรียกว่าการทดลองฟิลาเดลเฟีย แต่ปรากฏว่าการทดลองนั้นเกิดข้อผิดพลาดทำให้เรือเอลดริดหายไปในระหว่างที่ช่องว่างของมิติและเวลา แต่ก็กลับมาปรากฏบนทะเลอีกครั้ง ซึ่งอันบิเล็กก็เป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น และนั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการมอนท็อกในเวลาต่อมา ในช่วงทศวรรษที่ปี 1970 อันกลายเป็นผู้อำนวยการโครงการด้านพลังจิต และยังดูแลโครงการควบคุมจิตใจ จนกระทั่งในทศวรรษที่ปี 1980 เมื่อโครงการควบคุมเวลาเริ่มดำเนินการ อันกลายเป็นหนึ่งในผู้ทดลองในการเดินทางข้ามเวลาไปยังสถานที่ต่างๆพร้อมกับดันแคน คาเมรอน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยอยู่ในเรือแอลดิดมาก่อน หลังจากเดินทางข้ามเวลาได้ นอกจากการเดินทางไปยังปี 2137 และปี 2749 แล้ว เขาและดันแคน ยังเดินไปยังดาวอังคารหลายครั้ง และพาทีมของเขาไปยังสถานีวิจัยเมื่อ 100,000 ปีก่อนคริสตกาล รวมไปถึงการเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆ และไปอนาคตไกลสุด ในปี 6037 มาแล้วด้วย ถึงแม้ว่าเขา จะถูกลบความจำจากโครงการที่เขาเป็นผู้ดูแลเอง แต่ความทรงจำของเขาก็กลับมาอีกครั้ง หลังจากดูภาพยนตร์เรื่อง The Philadelphia Experiment ในปี 1988 และหลังจากเขาได้พบกับดันแคนและคนอื่นๆที่อยู่ในโครงการ ความทรงจำทั้งหมดก็กลับมา จนเขาพยายามจะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดกับสื่อ ในปี 1989 และนี่ ก็คือเรื่องราวของอัน บิเร็ก ผู้ที่เคยเดินทางข้ามเวลามาแล้วมากมาย ซึ่งจริงๆแล้ว รายละเอียดของเขามีค่อนข้างเยอะมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชวนพิศวง และชวนให้น่าค้นหา เพื่อรอการพิสูจน์ต่อไปในอนาคต ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Buddy Lou ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟัง สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Buddy Lou กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ